อ้าชูชิ ชูชิ เป็นแมวผู้ดีอังกฤษตัวนี้ ใช่ไหม นะชูชิ มานี่มานี่มานี่ ชูชิ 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 มานี่มานี่ <laughs> กลัว เป็นแมวผู้ดีอังกฤษ มีผ้าพันคอด้วยนะไหนไหนขอจับหน่อย ไปแล้ววิ่งแจ้นไปบ้านมันละ <laughs> ชูชิ ไปบ้านมันละ มันว่าเองอย่ามายุ่งกับข้านะ โอ้ถ่ายเอาดอก ลีลาวดี สวยงามดีครับ เช้าสายหน่อยของวันเสาร์ ที่สิบแปด ธันวาคมครับ